สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับครับครับผมบอยศิริชัยครับตอนนี้เดินทางนะครับ หลังจากที่หยุดการแสดงสองมือนะครับตอนนี้กำลังเดินทางครับออเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ จากมหาสารคามปลายทางอยู่หมอชิดสองนะครับเพื่อที่จะทำการแสดงในมืออื่นนะครับตอนนี้ก็ มาเติมน้ำมันครับอยู่ปั๊มปตทนะครับเลี่ยงเมืองสารคามทางออกไปอำเภอบรบือนะครับรถบรรทุกหลายคันก็จอด ตามชานชาลาเทียบทาเติมน้ำมันนะครับ โชคดีค่าน้ำมันก็ก็ก็ถือว่าอยู่ในในช่วงที่มัน มันถูกลงนะครับจากแต่ก่อน สี่ห้า ปีที่แล้วเขาเติมน้ำมัน มือหนึ่งรอบหนึ่งเต็มถังแบบนี้ครับเต็มถังสำหรับใช้เดินทางหกร้อยกิโลเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่นบาทต่อรอบหกร้อยกิโลนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันลดราคาลงก็สิอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น เศษๆนะครับอันนี้รวมถึงการเติมน้ำมันเครื่องปั่นไฟพร้อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพร้อมนะครับผมรถบรรทุกของเฮาสิมีอยู่ประมาณ รถบรรทุก เก้าคันนะครับแล้วก็รถบัสโดยสารนะครับรถบัสสำหรับ สำหรับ แดนเซอร์สำหรับหมอลำและอาจารย์นักดนตรีสี่คันนะครับร่วมเป็นสิบสามคันนะครับขบวนรถของหมอลำใจเกินร้อยสิบสามคันนะครับแล้วก็สิเป็นรถใหญ่กันทั้งนั้นนะครับส่วนมากสิเป็นสิบ่มีรถหน่อยเลยส่วนมากก็สิเป็นสิบล้อกันนะครับมีรถหน่อยคันคันหนึ่งนะครับมีรถหน่อยคันหนึ่งคือคันนี้สำหรับบรรทุกคันไฟนะครับใส่แรงใส่น้ำหนักบ่หลายครับ เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นรถสิบล้อแบบนี้ครับรถคันนี้บรรทุกเครื่องเสียงนะครับ บรรทุกเครื่องเสียงผมก็จะสามารถจดจำได้หมดแล้วเพราะว่าเติมน้ำมันมาหาปีก็สิรู้ว่าคันนี้คันนี้คันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เดินทาง นะครับการเดินทางของเขาหกร้อยกิโลนี่สิเติมรอบหนึ่งหมายถึงว่าสมมุติว่า เติมแล้วหกร้อยกิโล เขานับไปอีกว่าเขาใส่งานไปหกร้อยกิโลมันสิฮอดงานที่เท่าใดมือใดเขาก็ไปเติมมือนั้น นะครับ หกร้อยกิโลบางเทื่อกะถ้าเดินทางบ่ไกลสองสามงานเขาจังได้เติมเทียหนึ่งนะครับแต่ว่าขันมันไกลบางงานมันไกลก็เติมมือต่อมือนะมือละประมาณสี่ถึงห้าหมื่นบาท น้ำมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ราคาพอฟังครับ ราคาพอฟังนะครับ ปีที่แล้วนะครับเคยเฮ็ดคลิปเติมน้ำมันลงเทียหนึ่งนะฮะปีที่แล้วพี่น้องสังเกตเห็นว่ารถบรรทุกของเฮาสีสีชมพูนะครับรถบรรทุกสีชมพู คันเขาปั๊มได้เป็นสีชมพูนี่คือคณะใจเกินร้อยปีนี้เป็นสีส้มครับเป็นสีส้มตาม ตาม โทนของ สีประจำของผู้สนับสนุนนั่นคือสมานการเมนต์นะครับ ครับผมไปโชว์กรุงเทพรอบนี้มีโชว์ใหม่พร้อมครับ มีโชว์ใหม่พร้อม รถบัสสำหรับบรรทุก ให้ ศิลปินแดนเซอร์หมอลำแล้วก็ อาจารย์นักดนตรี แม่ครัวของเฮาใส่สำหรับเดินทางแต่คนงานก็สิอยู่รถของไผของมันนะครับอย่างเช่น รถคันนี้นะครับเป็นรถสำหรับบรรทุกเครื่องเสียงครับมือมิกก็สิอยู่บนรถคันนี้แล้วก็คนงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็ต้องอยู่บนรถคันนี้นะครับ รถเครื่องปั่นไฟก็สิมีทีมเครื่องเสียงไปอยู่นำนะครับส่วนรถบรรทุกเวทีของเฮาสี่คันนะครับคนงานก็สิอยู่หน้ารถนะครับเขาอยู่หน้ารถกัน นะฮะสี่สิบ่มีอยู่หลังรถเพราะรถส่วนรถของใจเกินร้อยทุกๆคันนี่เป็นรถตู้นะครับมีรถที่เป็น ตัวทางแบบนี้คันเดียวคือรถเครื่องปั่นเพราะว่าสิเป็นตู้บ่ได้นะครับเพราะว่าต้องใส่ขาเวทีไปพร้อมคันใส่ตู้มันเอาขาเวทีใส่บ่ได้ นะครับนี่เป็นรถไฟครับนี่เป็นรถไฟ รถไฟยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เฮ็ดสีนะครับอันนี้ก็เป็นรถของใจเกินร้อยนะครับบรรทุกไฟแสงสีคนงานไฟแสงสีก็อยู่บนรถคันนี้ นะครับเพราะว่า แต่ละแผนกก็ต้องอยู่รถไผรถมันมันเวลาไปเฮ็ดงานไปฮอดงานแล้วสามารถเฮ็ดได้เลยสิบ่ได้รอผู้ใด นะครับ ครับเอาผู้ใดอยากตามติดชีวิตบอยศิริชัยอีกมุมหนึ่งกดแชร์ครับแชร์ไปทะเบิงแชร์ไปถ่ายกำลังใจนะครับเติมน้ำมันพี่น้องครับช่วงที่น้ำมันแพงๆปีแรกที่ผมเฮ็ดวงอ่ะผมสิมีสมุดบัญชีของการเติมน้ำมันอยู่เล่มหนึ่งเดี๋ยวไปเบิง ดีครับ <laughs> ใส่ นี่นี่ครับ น้องนัทเป็นผู้รับผิดชอบเติมสิมีสมุดเติมน้ำมันอยู่เล่มหนึ่งนะครับกสิบันทึกไว้เรียบร้อย มีบิน เนี่ยครับเติมน้ำมันอยู่ใส่กสิมีอ่าอย่างเช่นนี่นะครับ รายการเติมน้ำมันปั๊มปตท บึงเนียมนะครับวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามรถคันที่หนึ่งนะครับทะเบียนมีเลขที่ทะเบียนประเภทรถหมายถึงรถเฮาเอิ่นกันง่ายๆว่า เฮาใส่เห็ดอย่างคือรถรถอาหารนะครับเติมจำนวน หนึ่งพัน บาทปกติสิเขียนลิตรไว้พร้อม นะครับปิตวะนี่เขาบ่ได้เฮ็ดลิตรแม่นเนาะ นะครับในรถบรรทุกเวทีทะเบียนมีเรียบร้อยสรุป รับมา สองหมื่น นะฮะ คงเหลือ สี่หมื่นสี่พันแปด สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทหักค่า รถลากห้าร้อยอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้า พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับนี่อันนี้คือเติมเต็มเต็มปตท.เมืองพลนะครับ สามสิบเอ็ดตุลาคมหกสาม รวมมา สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทผมก็สิมาร่วมเป็นปีพี่น้องเสื้อบอกว่าปีแรกผมเติมน้ำมันเหมือนหกล้านกว่าบาท เนี่ยฮะ นี่ครับสมุดเล่มแบบนี้นะครับ เป็นสมุดเติมน้ำมันบันทึกปี ปีแรกเติมน้ำมันเหมือนหกล้านกว่าบาทปีที่สองเติมน้ำมันเหมือนห้าล้านกว่าบาทปีที่สามก็เหมือนอยู่ประมาณห้าล้านเศษๆปีที่สี่เหมือนสามล้านกว่าเพราะว่าเฮา เฮาบ่บ่ถึงจบฤดูกาลเนาะมาเจอโควิดก่อนเดือนเดือนมีนานะครับ อ่าปีนี้ก็เริ่มต้นตอนนี้ก็หลายบาทแล้วแต่ว่ากับน้ำมันก็ถือว่าน้ำมันถืออยู่ <laughs> แต่ว่า เนี่ยครับคนคนงานก็สิอยู่แบบนี้แหละครับ เฮ็ดจังไหนกับพ่อตื่น นอนพักผ่อน นะครับคนขับรถเนี่ย จะต้องตรวจเช็ครถทุกมื้อทุกเช้าก่อนเดินทางเวลาแสดงเสร็จนะครับคนขับรถจะต้องตรวจตรวจเช็ครถทุกๆมื้อนะครับว่ารถเขาพร้อมใส่งานบอน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ปกติบอนะฮะ น้ำมันเบรกหรือมีอีหยังแจ้งเตือนบนหน้ารถบอนะครับก็ต้องตรวจเช็คให้มันเรียบร้อยอันนี้ถูกต้องหมดนะครับแต่ละปีเดือนมิถุนายนเนี่ยพี่น้องครับผมต้องเสียภาษีรถเนี่ยประมาณเป็นมันเป็นแสนนะครับเหตุเหตุต่อภาษีต่อพรบทะเบียนนะครับถูกต้องนะครับผมมีรถเถื่อน <laughs> รถใจเกินร้อยผมมีรถเถื่อนนะครับผมทำถูกต้องหมดนะครับและที่นี่ มันจะเป็นรอบเดือนมิถุนายนของทุกปีรถทุกคันจะต้องไปตรวจสภาพอยู่สำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับแล้วก็ต่อภาษีพรบทะเบียนเรียบร้อยนะครับและก็ ช่วงมิถุนาช่วงมิถุนากรกฎาช่วงช่วงปิดวงแม่นบ่ครับเป็นช่วงซ่อมบำรุงเป็นช่วงที่ต้องสิพัฒนาวงในส่วนของการแสดงเวทีอย่างต่างๆส่วนของรถนี่ก็ต้องพัฒนาต้องดูแลคือกันยางเปลี่ยน นะครับยางทุกเส้นเส้นไหนมีปัญหาจะต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ก่อนนี่เปลี่ยนหมดเลยนะครับให้บริษัทเพิ่นมาเปลี่ยนให้หมดเลยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทั้งหมด ขั้นใดเหลือหน่อยเหลือหลายมีปัญหาบ่มีปัญหากระซ้างต้องต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนก่อนจะเปิดวง อันใดก่อนครับ
เนี่ยครับ
ฮะ
ไปออกไอ้ผ่านพุทธลังไปบอระบือแม่นบ่
อ๋อแมนแมนครับไปกุดลั่งไปบันไพ
อ๋อครับครับครับ
ครับครับครับผม ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับให้บริษัทเพิ่นมาเปลี่ยนเลยเอาถังใหญ่ถังสองร้อยลิตรมานะครับเปลี่ยนทุกคันนะครับคนขับรถจะต้องมาศึกษาพร้อมคนขับรถจะต้องรู้พร้อม รู้ว่าปัญหา อ่า ความน่าจะเป็นต้องมีการ คาดการณ์ในในคือคนขับรถเขาสิรู้ว่า รถมือนี้ผิดปกติยังบอนะจะต้องแจ้งจะต้องแจ้งหัวหน้าคนขับรถนะครับเขาอาจสิมีซ่อมมีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบใดอย่างประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือหน้าที่ของคนขับรถไปถึงจะต้องพักผ่อนนะครับจะต้องรีบนอนทั้งรถบัสรถบรรทุกรถอย่างต่างๆจะต้องเฝ้านอนรีบนอนนะครับเพื่อเฮาสิได้มีแห้งขับรถในช่วงกลางวันนะครับเพราะว่า ทุกคนฝากชีวิตไว้ไว้กับรถมันบ่แม่นแค่เข้าของอุปกรณ์ครับแต่ชีวิตคนมันสำคัญกว่านั้น นะครับ คนขับรถนะครับ หน้ารถคือหกแท้หน้ารถคือหกแท้ มืออื่นเคลียร์เด้อมืออื่นเคลียร์เด้อเนี่ย ปกติเงินสิออกเงินคนขับรถสิออกทุกเจ็ดมือ คนขับรถสิได้ออกออกเงินทุกเจ็ดมือแล้วก็แล้วก็มีเงินออมให้พร้อมนะครับเงินออมสำหรับคนขับรถคนขับรถเงินเงินจะออกทุกเจ็ดมือแต่ว่าก่อนเงินออกหัวหน้าจะต้องมาตรวจเช็ครถทุกเสาร์ ก่อนสิได้รับเงินหน้ารถจะต้องสะอาดนะครับพวกรถพวกอย่างสิจะต้องสะอาดนะครับก่อนก่อนเงินสิออกก็ต้องมีการตรวจหน้ารถตรวจความสะอาดพร้อมนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็สิมีเงินออมออมคือคือเงินเงินค่าแห้งก็สิออมไปส่วนหนึ่งเพื่อปิดวงมารถบางคันรถบางคันมี อายัด รถบางคันมี วิ่งเร็วนะครับมีใบสั่งที่มัน เขาถ่ายรูปไว้หรืออีหยังไว้ครับมันเราไม่สามารถต่อทะเบียนต่อพรบได้ เฮาก็ต้องมาหักกับคนขับรถครับ เฮาก็ต้องมาหักกับคนขับรถคนขับรถต้องรับผิดชอบเพราะ พ่อโจมนะครับนี่เป็นบุคลากรคนหนึ่งที่สำคัญของหมอลำใจเกินร้อยนะครับบ่บ่ได้เป็นศิลปินแต่สำคัญ บ่ต่างจากศิลปินนะครับเป็นผู้ดูแลส่วนของเวทีพร้อมแล้วก็ขับรถพร้อมเนี่ยอันนี้เขาอันนี้เป็นรถของพ่อมั่งแต่ปีแรกเลย
ครับผม
บรรทุกขั้นไฟ
ครับ
คนขับรถของใจเกินร้อยเงินเดือนเงินเงินค่าแห้งสิออกทุกเจ็ดมือห
คัรับ
วหน้าสิตรวจแม่นบ่ตรวจหน้ารถหน้ารถพ่อหกบ่
ครับ ครับ หกอยู่
<laughs> หกต้องเฝ้าจัดการ
เพราะว่าเด็กน้อยหลายคนน้อยหลาย
เออ เขาเขาอยู่ทั้งในเหมือนไรบอกพ่อ
ครับ
อ๋อเขาอยู่ทั้งใน
ข้างในแอบเข้าห้องหมดละ
นี่ครับ นี่ฮะรถเท่ากับจังสี่ละครับคันในแวะปั๊มใดนี่ก็ถือว่าโอ้ ได้เงินบ่หน่อยได้เนาะแม่นบ่ จริงๆแล้วสปอนเซอร์เฮาปตทต้องเข้าเด้ แม่นบ่ <laughs> เฮาต้องสนับสนุนเฮาเด้โอ้ยอยากเป็นพี่น้องกับปตทเด้ เนี่ยครับส่วนมากก็จะเป็นซิปล้อครับเป็นสิบล้อแบบนี้ครับ อันรถไอ้ป๊อปท่านมาเตะ อืม บางส่วนก็บ่ทันได้ออกมา จะเป็นสิบล้ออยู่ประมาณสามคัน สามคันสี่คันนะครับรถสิบล้อ อ่าแล้วก็ รถหกล้อนะครับ รถเป็นหยังจังใส่รถสิบล้อ คือบางเทื่อรถหกล้อนี่คันใหญ่ก็จริงอยู่เจ็ดเมตรห้าสิบ เจ็ดเมตรหกสิบแต่น้ำหนักมันเกินไม่ได้เพราะว่ากฎตาม เอียงก็ล่ะ กฎหมายบ่ ของของของขนส่งนี่ครับสิมีตาสั่งพี่น้องสังเกตเห็นบ่มันสิมีตาสั่งถ้ามันเกินมันจะมีน้ำหนักที่จำกัดอยู่รถหกล้อเขาให้จักตันรถสิบล้อเขาให้จักตันนะครับ ก็เลยผมก็เลยซื้อแต่รถสิบล้อ นะครับ ครับพี่น้องครับนี่นะครับก่อนจะเดินทางไปออนทัวร์กรุงเทพมหานครรอบนี้นะครับตอนนี้ออกจากบ้านมาแล้วนะฮะมาเติมน้ำมันนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งอีกอีกอีกมุมหนึ่งของการทำงานก่อนจะได้เป็นการแสดงที่สวยงามนะครับก่อนเดินทางเติมน้ำมันตรวจเช็ครถตรวจสภาพรถให้พร้อมสำหรับใช้งานนะครับผมขอบคุณพี่น้องทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาชมอย่าลืมซอยประชาสัมพันธ์ซอยบอยศิริชัยเนี่ยว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้าเราอยู่ที่หมอชิดสองครับห้าพฤศจิกายนนะครับวันที่หกอยู่ที่ตลาดสามห่วงบางปูสมุทรปราการนะครับวันที่เจ็ดไปสอดแจ้งอยู่ บางปะกงนะครับฉะเชิงเทราวันที่แปดเครือสหพัฒน์นะครับเครือสหพัฒน์ หก เจ็ด แปดเครือสหพัฒน์ ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ว่างวันที่เก้ามือหนึ่งครับวันที่สิบนะครับอยู่วัดบางปิ้งนะครับอยู่ในวัดบางปิ้งเลยนะครับสอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ อ่าแล้วก็มีรถที่ รถสี่ประตูคันหนึ่งนะครับรถคันนี้จะเป็น จะเป็นอเนกประสงค์จังหน่อยจริงๆแล้วคือเราใช้บรรทุกอาหารนะครับนี่มาเบิ่งรถเสบียงครับ มาเบิ่งรถเสบียง รถเสบียงอาหารนะครับในนี่ก็สิบรรทุกอุปกรณ์ การเฮ็ดกับข้าวทุกอย่างนะครับเตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สหม้อกะละมังถ้วยจานยังอยู่ในนี่นะครับถังน้ำแข็งนะฮะเราก็สิมี เครื่องมือแล้วมีข้าวสารมีมีเครื่องมือพร้อมเก็บเครื่องมือพวก กุญแจพวกปากแกพวกอหย่างต่างๆใบตัดอย่างอย่างเครื่องตัดเหล็ก ไฟเบอร์เครื่องตัดเหล็กลูกหมูสว่านเชื่อมอหย่างเสียอยู่บนรถคันนี้ครับรถคันนี้ก็จะเป็นอะไหล่เวลารถคันอื่นมีปัญหานะครับ หรือเวลามีเด็กบ่สบายนะครับเหตุฉุกเฉินรถคันนี้ก็ใส่แลนพาเด็กไปหาหมอครับ รถคันไหนมีปัญหาก็แลนหาช่างครับ ครับอันนี้ก็เป็นรถอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งครับพาพี่น้องเบิงนะครับผมรถบัสมาแล้วนะครับรถบัสคันนี้บรรทุกศิลปินหมอลำนะครับ ศิลปินหมอลำท้ายตรงนี้นะครับเก็บเครื่องดนตรี นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าแปด นะครับรถคันนี้เป็นรถของศิลปินหมอลำแล้วก็ศิลปินนักดนตรีครับ
มาอีหลีเนี่ย เจ้าลงมา
รถคันนี้เป็นรถศิลปินหมอลำครับ
มาแล้ว
เอาหัวเอ็นอย่าง
หมออีแนนอีแนนกับแม่เขาต้องหาหมองรีไปนะ จังไงหัวหน้าที่
ยังมาลี่อย่างเจนี่มาตื่นกล่อง เนี่ยครับนั่งนั่งเอกพระเอกเขาก็สิอยู่รถคันนี้แดงพรทิตาครับแนนมัญญาพรนี่หมอลำมูหมอลำมูหนุ่มนนทกร นะครับหมอลำมูต้องต้องไปกันเป็นมูเป็นทีมเป็นคณะ อ่าจริงๆแล้วศิลปินบางคนมีรถส่วนโตมีรถส่วนโตมีรถเก๋งรถยนต์ส่วนโตครับแต่หัวหน้าก็สิรณรงค์ว่าขอให้ทุกคนไปนำกันไปรถบัสของวงหนึ่งทั้งประหยัดสองปลอดภัยเราไม่ต้องห่วงว่าเราจะต้องขับรถเองเรามีคนขับรถที่ ที่เขามาเฮ็ดหน้าที่ขับรถให้เขาโดยเฉพาะเขาได้พักผ่อนเขามีเวลาพักผ่อนนะครับแล้วอีกประการหนึ่งคือมันหมายถึงการที่เราทำงานเป็นทีมเวลาเห็นอย่างมันก็สิได้รวดเร็วแม่นบ่ครับบางงานมันมีสถานการณ์ฉุกเฉินที่ว่าให้เขาแสดงเร็วกว่าเวลาปกติมันก็สิได้เอิ้นใส่กันเร็วนะครับนี่เป็นรถของศิลปินหมอลำ นะครับ นี่คนขับรถหมอลำพร้อมบ่มื้อนี้พร้อมบ่
พร้อมพร้อม
นอนพักผ่อนเต็มที่ไหม
เต็มที่
มาจากพิษณุโลกนะครับเป็นเป็นหน้าเขยของผม นะครับส่วนมากเขาก็จะเป็นญาติพี่น้องกันนะครับเหตุงานทั้งทั้งคอนวอยทั้งคนขับรถนะครับทีมเบื้องหลังนี่ส่วนมากก็จะเป็นญาติเป็นเป็นเป็นญาติพี่น้องกันอันนี้หน้าอีกคนหนึ่งนะครับ มาขับแต่ก่อนก็มาขับรถเพิ่นพักปีที่แล้วบ่สบายพักปีหนึ่งนะครับปีนี้มาขับรถหมอลำยากบ่ขับรถหมอลำ
ไม่ยากครับ
ปัญหามันมีอย่างแน่
ก็ไม่มีอะไรก็คือว่าไปตามงานอะไรมันก็
เออ
ดี
ครับ
เรื่องรถเรื่องลาอะไรก็คล่องแคล่วดี
ได้จอดบ่อยไหม
ไม่ก็ไม่จอดตามปกติจะจอดตามจุด
หมอลำเข้าห้องน้ำบ่อยไหม
ก็ไม่บ่อยครับผมเพราะว่าบอกกับเขาบอกตามจุดนะว่าจะจอดตรงนั้น
อ๋อถึงถึงถึงที่เราจอดปุ๊บก็เรียก เราก็บอกเขาว่าเข้าห้องน้ำนะ
เรียกเรียกเขาอ่าเข้าห้องน้ำซื้อของซื้ออะไรนะ
กินข้าวเออซื้อของซื้ออะไร
ซื้ออะไร
ลงพร้อมกัน
ลงพร้อมกัน
เออ นะครับแล้วก็ตอนจอดเรียบร้อยประมาณสามสิบนาทีแมนบอจอดแต่ละ
อ่าเดี๋ยวจอด
ก็เช็คคน
เช็คผล
คนขับรถตรง
ว่านักนักดนตรีครบไหมว่า
ครับ
ทางด้านหน้าครบไหมอะไรไหมเช็คกันแล้วก็ถึงพร้อมออก
ครับ ครับผม คือเขาก็ต้องเช็ค
อ่า
หน้าที่ของคนขับรถ ทั้งต้องดูแลรถด้วยต้องสังเกตการว่ารถผิดปกติอะไรไหมแมนบอข้างหน้านี่ต้องเป็นผู้ อ่าอย่างก็เติมน้ำมันเครื่องทุกขั้นเลย
อ่าทุกคัน
ดูแลรถเกือบทุกขั้นเพราะว่าเป็นหน้าของหัวหน้านะครับจะต้องรับผิดชอบรายของคนอื่นเราก็ต้องเช็คว่าเราจะจอดเราก็ต้องบอกทำหน้าที่บอกลูกทัวร์ลูกรถเราว่าต้อง
อ่าดูแล
ซื้อของต้องเข้าห้องน้ำต้องลงพร้อมกันบางวันเราเดินทางไกลทำยังไงครับ
บางวันยังไงเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมครับ
เออ
อ่าบอกกับลูกทัวร์คือว่าเรานะจะถึงจุดนั้นว่าเรา
ต้องจอดต้องลงพร้อมกัน
จะจอดพัก อ่าลงพร้อมกัน
ต้องทำเวลา
อ่าต้องทำเวลาว่าถ้าเวลาเรามีเวลาเหลือเราก็จะวิ่งตามปกติ
ครับ ครับแล้วที่สำคัญคนขับรถต้องนอนพักผ่อนเต็มที่
หกชั่วโมงหรือแปดชั่วโมง
โอ้หกชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงไม่กินเหล้า
ไม่กิน
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับนี่เป็นรถเอ่อเอ่อนี่เป็นรถหมอลำนะครับส่วนนี้เป็นรถบรรทุกฉากนะครับ ฉากการแสดงของเราจะอยู่บนรถคันนี้ นะครับ เครื่องดื่มวาซี่เป็นผู้สนับสนุนนะครับสำหรับรถฉาก นะครับรถฉากนี่ก็สิไม่บรรทุกฉากแล้วก็ชุดการแสดงบางส่วนก็จะอยู่บนรถคันนี้นะครับอ่ารถสิบล้อคันหนึ่งนะครับรถสิบล้อคันหนึ่งนะครับคันนี้น่าจะเป็นบรรทุก บรรทุกพื้นเวทีนะครับเป็นรถคันแรกรถคันแรกที่บอยซีใช้ซื้อนะครับเป็นรถคันแรกที่ผมซื้อตอนนั้นนะครับอีซูซุรถสิบล้อคันนี้อีกสองงวดเมิดงวดครับ รถคันนี้อีกสองงวดเมิดงวดครับรูปนี่เป็นรูปตั้งแต่ปีแรกนะครับรูปปีหลังๆมาบอกกล้าถ่ายถ่ายอยู่แต่วันบ่งามเลยบ่เอาใส่ นะครับ อีกอีกอีกสองงวดเมิดงวดนะครับส่งงวดสี่ปีนะครับรถคันนี้นานสิประมาณสองล้านอีกอีกสองงวดงวดละห้าหมื่นนะครับอีกแสนหนึ่งรับสมัครสปอนเซอร์นะครับผู้ใดสิส่งงวดรถซอยบอยศิริชัย <laughs> รับสมัครสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวรถบัสรถรถบัสกับคงสิเดินทางมาแล้วนะครับ นี่คนขับรถ คนขับรถ อันนี้ก็เป็นเป็นน้อง นะครับน้องแต่ว่าก็ซ้ำลูกเพราะว่า
ลูกครับ
บวชให้
ลูกก็
แต่งงานให้รับผิดชอบให้หมดทุกอย่างปีนี้ก็เป็นหมาอยู่ไข่อยู่ ใส่ได้ย้อน นะครับเดี๋ยวเฮาล่อรถอีกสองคัน อ้าวพี่น้องเขามาเบิงพันกว่าคนนะครับทักทายกันเขามาทักทายกันเขามาครับมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจนะครับบางคนอาจจะบ่ค่อยได้เห็นมุมแบบนี้ของหมอลำพี่น้องบางคนอาจจะได้เห็นแต่การแสดงอาจจะได้เห็นแต่ความสวยงามอาจจะเห็นได้รอยยิ้มนะครับแต่บ่ท่านได้มีโอกาสเห็นเบื้องหลังการทำงาน เบื้องหลังหลายเบื้องหลังเดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวตอนนี้คือมันเป็นยุคโซเชียลมันเข้าถึงแล้วก็มองเห็นกันง่ายขึ้นนะครับมัน แต่ว่ามุมการเติมน้ำมันนี่ผมก็บ่ค่อยได้ไล่บ่ค่อยได้ได้มีคลิปมีหยังไปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ อันนั้นรถหยังแม่นรถเฮาบ่บ่แม่น นะครับ เอาโอเค นี่เป็นรถใจเกินร้อยป่ะนี่เป็นรถใจเกินร้อยป่ะครับ อาจารย์ลงไปอยืนบ่
หมูเงินเศร้าจังสิไปตอนแรกว่าจะไปพร้อมหมู่แล้วว่าดีต่อย่าย
อันนี้เอาโน้ตมาส่งเตะ
ครับ
แล้วบ่
แล้วแล้วเขียนเขียนของไอ้บีอยู่
อ๋อ
ไอ้บีรับปากเขาแล้วไอ้บีเห็นท่านมืออื่น ต่อย่ายที่เขามาหาหมอมืออื่นก็เลยสิไปหับแล้วมานี่ก่อน
อ๋อ ครับ
มันเศร้าส่งเล่าโรงพยาบาลแล้วยังว่าสินั่งโดยสารลงไปย่อยไปพร้อมหมู่เลยสิ
ไปพร้อมเลยวะ
อุ้ยอุ้ย ลืมตัว เอานี่ไปน้ำมาเลย เนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ลืมบอกกันเอาอัน ใบอันนั้นไหม อาจารย์แล้วบอกส่งใบไปให้
โปสเตอร์
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งตามที่อยู่นี่ก็ได้
ครับ เขาส่งไปให้เรา
อันนี้ก็ต้องส่งให้เพื่อนแม่นบ่นี่
ส่งอะไรบ่ส่งอะไรบ่มีปัญหามันต่อ
อ๋อ
เพราะว่า
ได้ได้
นั่นกับเรามันหลายปีแล้ว
ที่แรกสารคาม บ้านหัวสร้างตำบลโคกกอ โทรมากอะเบาเป็นมันเป็นหมออะไรได้สิเซ็นสัญญามือมืออื่นงานเจ็ดกุมภาเออเซ็นสัญญาเมื่อวาน บัดนี้ <laughs> เอาไปเอามาว่าแพงโพด <laughs> ก็เลย
เจ็ดกุมภาพันธ์มันมันช่วงวันวันเพ็ญติงานบ่
บอบอครับ
ว่าแม่น
บอ วันเพ็ญปีนี้เดือนสามเนี่ย มันสิตรงกับยี่สิบแปดมกราเนี่ย
โอ้
ก็เลยว่าโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจริงๆนะผมก็มีงานอยู่ผมหวังว่าบ้านเจ้าของผมเลยล็อกไว้หั่น ก็บังแค่เจ็ดมือเดียว
ของที่ร้องจะโดนโดน
<laughs>
ว่าบ่ไปครอบครัวเดี๋ยวโน้ตให้เขากันทอดปลามาให้ซุ่มญาติเขาบ่มีเนาะ
ครับครับครับผม หมอลำใจเกินร้อยยึดพื้นที่ปตท นะครับสำหรับ <laughs> ชั่วโมงนี้นะเพราะว่าก็มาอีกหลายคันโอ้รถบัสคันหนึ่งกลับมาแล้วครับรถบัสคันหนึ่งรถคันนี้เป็นรถ อ่าแต่ก่อนผมแต่ก่อนผมเฮ็ดเป็นรถบ้านนะครับ แต่ก่อนผมเฮ็ดเป็นรถบ้านมาเลยมาเลยมาเลย แต่ก่อนผมเห็นเป็นรถบ้านอันนี้เอามาไว้สำรองเพราะรถคันหนึ่งซ่อมอยู่ นะครับ รถคันนี้น่าสิเป็น รถรถหยังนี่รถแดนเซอร์ชายใช่ไหม
เซนเซอร์ทรายรวมครับ
อ๋อรถแดนเซอร์ร่วมนะครับมีมีทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วย อีกสองคันเดอีกสองคันไปใส่ บ่ท่านได้ออกมาแม่นบ่ อัดกันไปแม่นบ่นี่ ปีหน้าฮะหัวหน้าเฮ็ดแดนเซอร์ร้อยห้าสิบคนเฮ็ดจังได
มา
ต้องเพิ่มรถใช่ไหม ต้องเพิ่มอีกเหรอ อ๋อเดี๋ยวถ้างั้นคิดก่อนนะ
ไปประตูแน่ไปลง
ปิดประตูหน่อยลูกปิดประตูหน่อย เนี่ยครับรถบัสอีกคนคันหนึ่งนะครับของใจเกินร้อยสื่อชัดเจน <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับเอา พ่อหอมปากหอมคอก็ถือว่าโดนเติบนะครับเกือบสามสิบนาทีสำหรับไลฟ์สดคลิปนี้นะครับจังใดกะขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่สละเวลาเข้ามาชมนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเขาชมแล้วอย่าลืมกด follow เพจของคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคลับนะครับพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆหรือการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยรวมถึงชีวิตเบื้องหน้าเบื้องหลังติดตามคิวงานการแสดงนะครับที่เพจนี้นะครับคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคลับนะครับเดี๋ยวล่าไปก่อนพี่น้อง ไปกรุงเทพอย่าลืมมาให้กำลังใจบอยศิริชัยเด้อขอบคุณหลายๆครับ